มาปิดท้ายกันที่ความเคลื่อนไหวของ ดับเบิลยู เอช เอ Utility and Power นะครับดับเบิลยู
ค่ะ
เอช เอ ยู พี ก็บอกว่าปีนี้ก็ยังมีแผนที่จะขยับขยายธุรกิจทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศด้วย มีการเปิดตัว ซี อี โอ แล้วก็ ซี โอ โอ คนใหม่ด้วย เดี๋ยวมาดูแผนงานของ ดับเบิลยู เอช เอ ยู พี พร้อมๆกันนะครับ เมื่อวานนี้ทางคุณสมเกียรติเมสันทสุวรรณประธานเจ้าหน้าที่บริหารคนใหม่ของ ดับเบิลยู เอช เอ ยู พี นะครับ ย้ำถึงกลยุทธ์ในการแสวงหาโอกาสต่อยอดการลงทุนธุรกิจสาธารณูปโภคและพลังงานอย่างต่อเนื่อง จะเน้นการพัฒนาโซลูชันสำหรับธุรกิจสาธารณูปโภค รวมถึงการพัฒนาพลังงานหมุนเวียนใหม่ๆ ผ่านการนำเอาเทคโนโลยีมาขับเคลื่อนนะครับ นี่ก็จะเพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของ ดับเบิลยู เอช เอ Group ที่จะเป็น Technology Company รวมถึงสามารถสร้างมูลค่าเพิ่ม และก็อัตราการเติบโตในระยะยาวด้วย ตามเป้าหมายในภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งทางบริษัทคาดว่าจะมีรายได้รวมและก็ส่วนแบ่งกำไรจากการดำเนินงานปกติที่ประมาณ หกพัน ล้านบาทด้วยกันครับ ภายใต้การรักษาระดับอัตราผลกำไร อี บิดา ในระดับที่สูงกว่าร้อยละห้าสิบ จากการเติบโตของธุรกิจหลักไม่ว่าจะเป็นน้ำแล้วก็ไฟฟ้า ผ่านการขยายฐานลูกค้าทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะครับ ขณะเดียวกันบริษัทก็วางเป้าหมายการให้บริการในธุรกิจพลังงานสีเขียวหรือว่า Green Power เพิ่มขึ้นด้วย จากที่ผ่านมา ดับเบิลยู เอช เอ ยู พี มีการลงทุนธุรกิจให้บริการติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคาหรือว่า Solar Rooftop มีการเติบโตอย่างรวดเร็วในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาครับ และปัจจุบันนี้ก็อยู่ระหว่างการศึกษาแผนการลงทุนด้วยการเข้าซื้อกิจการหรือ เอ็ม แอนด์ เอ ทั้งพลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม และก็โครงการประเภท Greenfield โดยนำเอาธุรกิจโมเดลธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในประเทศไปต่อยอดการลงทุนต่อไปครับ สำหรับธุรกิจสาธารณูปโภค ปีนี้ ดับเบิลยู เอช เอ ยู พี ตั้งเป้ายอดจำหน่าย และก็บริการจัดการน้ำรวมทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตร เติบโตร้อยละสิบสาม จากปีก่อนครับ ด้วยแนวโน้มการเติบโตของลูกค้าเดิมแล้วก็ลูกค้าใหม่ บวกกับการขยายฐานลูกค้าภายนอกนิคมอุตสาหกรรมของ ดับเบิลยู เอช เอ Group และก็ขยายโอกาสในการให้บริการกับลูกค้าในเขตอุตสาหกรรมที่เวียดนามด้วย ขณะที่ธุรกิจด้านพลังงานก็ตั้งเป้าจะเพิ่มพอร์ตการ เพิ่มพอร์ตรวมของสัญญาซื้อขายไฟฟ้าสะสมไปแตะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เมกะวัตต์ครับ ซึ่งในจำนวนสัญญารวมที่ว่านี้คาดว่าจะสามารถดำเนินการเชิงพาณิชย์หรือ ซี โอ ดี ได้ ปีนี้ทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบห้า เมกะวัตต์ และส่วนที่เหลือจะทยอย ซี โอ ดี ในปีถัดไปครับ และเพื่อตอบรับการขยายการลงทุนของธุรกิจในอนาคตทางบริษัทก็ตั้งเป้างบลงทุน ห้า ปี คือระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไว้ที่ หนึ่งหมื่น ล้านบาท แบ่งเป็นงบลงทุนสำหรับปีนี้ประมาณ สองพัน ล้านบาทด้วยกัน แต่ราคาล่าสุดของ ดับเบิลยู เอช เอ ยู พี ตอนนี้คือ สามบาทเก้าสิบสี่ สตางค์นะครับ บวกขึ้นมา หก สตางค์หรือร้อยละ หนึ่งจุดห้าห้า ครับ
เห็นภาพ WHAUP บวกแต่พอมาดูเซตเนี่ยปรากฏว่าวันนี้เราเปิดมาลบลงไปเกือบเกือบหกจุดนะคะคุณผู้ชมจากที่เมื่อวานฟื้นขึ้นมาได้สิบห้าจุดวันนี้เอาไงกันต่อดีเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกันกับนักวิเคราะห์แต่ว่าตอนนี้พักกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะ
ครับ